สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Blue Inside เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
ด่วน เชลซีสั่นสะเทือน ราฮีม สเตอร์ลิง ถูกแยกจากทีมชุดใหญ่แบบสายฟ้าแลบ แล้วใครคือดาวรุ่งที่ทางเชลซี ลิเวอร์พูล พร้อมเปิดศึกแย่งตัว
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Blue Insight ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะลึกข่าวสารวงการฟุตบอลแบบไม่มีกั๊กที่เกี่ยวข้องกับสโมสรเชลซี วันนี้เรามีเรื่องร้อนๆจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาฝาก โดยเฉพาะแฟนบอลเชลซีและอาร์เซนอลที่ต้องจับตาให้ดีเพราะมันเกี่ยวกับราฮีม สเตอร์ลิงปีกจรวดทีมชาติอังกฤษ ที่กำลังเจอสถานการณ์สุดดราม่าในฤดูกาลนี้ ลองนึกภาพดูสิครับ นักเตะระดับท็อปอย่างราฮีม สเตอร์ลิงที่เคยพาแมนซิตี้คว้าแชมป์มากมาย และเป็นขวัญใจแฟนบอลอังกฤษ ตอนนี้เขากลับถูกแยกขาดจากทีมชุดใหญ่ของเชลซีอย่างสิ้นเชิง มีรายงานล่าสุดระบุว่าสเตอร์ลิงถูกสั่งให้ใช้ห้องอาหารและห้องน้ำแยกต่างหาก จากเพื่อนร่วมทีมชุดใหญ่ หลังจากที่สิงห์บลูล้มเหลวในการปล่อยตัวเขาออกจากสโมสร ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งปิดตัวลงไปหมาดๆ นี่มันเหมือนกับการถูกเนรเทศในบ้านตัวเองเลยนะครับ ย้อนกลับไปหน่อยดีกว่าเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมเชลซีคนปัจจุบัน ได้ตัดชื่อสเตอร์ลิงออกจากทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ฤดูร้อนปีที่แล้ว ก่อนที่จะอนุมัติให้เขาย้ายไปเล่นกับอาร์เซนอลคู่แข่งร่วมกรุงลอนดอนแบบยืมตัว ซึ่งตอนนั้นหลายคนคิดว่านี่คือทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่าย แต่พอสัญญายืมตัวสิ้นสุดลง เชลซีก็หวังจะขายสเตอร์ลิงออกไปแบบถาวรก่อนเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก เพื่อเคลียร์พื้นที่ และลดภาระค่าเหนื่อยมหาศาลที่เขารับอยู่ถึง สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ภารกิจนี้กลับล้มเหลวสนิท เพราะไม่มีทีมไหนยอมจ่ายค่าตัวที่เชลซีตั้งไว้ หรืออาจเพราะสเตอร์ลิงเองที่เลือกยากก็ไม่รู้นะ เชื่อกันว่าสเตอร์ลิงได้รับข้อเสนอสุดเย้ายวนจากสโมสรในซาอุดีอาระเบีย และอเมริกา ซึ่งน่าจะให้ค่าเหนื่อยมหาศาลและไลฟ์สไตล์สบายๆ แต่เขาปฏิเสธหมด เหตุผลหลักก็เพราะว่าสเตอร์ลิงยังมีความมุ่งมั่นสูงที่จะกลับไปติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้ง เขาอยากเล่นในระดับสูงสุด เพื่อพิสูจน์ตัวเองและรักษาฟอร์มให้อยู่ในสายตาของโทมัส ทูเคิล ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมไปเล่นในลีกที่อาจทำให้โอกาสติดทีมชาติน้อยลง นี่แหละครับที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อน เพราะตอนนี้สเตอร์ลิงดูเหมือนจะไม่ได้ลงสนามให้เชลซีอีกต่อไปแล้ว เขาถูกแยกออกจากทีมชุดใหญ่อย่างเด็ดขาด เหมือนกับการถูกกักตัว รอเวลาที่เหมาะสม แต่เดี๋ยวก่อนครับ ดราม่านี้ไม่ได้เกิดแค่กับสเตอร์ลิงคนเดียวนะครับ มีนักเตะอีกสองรายที่เจอชะตากรรมคล้ายๆกัน นั่นคืออักเซลดิซาซี่กองหลังฝรั่งเศส และดาวิดดาโตรโฟฟาน่ากองหน้าดาวรุ่ง เชลซีพยายามขายแข้งส่วนเกินทั้งสองคนนี้เช่นกัน แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ ดิซาซี่ปฏิเสธข้อเสนอยืมตัวจากเวสต์แฮมและสโมสรอื่นๆ อาจเพราะอยากอยู่เล่นในระดับสูงต่อไป ส่วนโฟฟาน่ามีข่าวลือว่าเซลติกสนใจ แต่สุดท้ายไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนอจริงจังเข้ามาเลยทำให้ทั้ง สาม คนนี้กลายเป็นนักเตะผีซิ่งในสโมสร ถูกแยกจากทีมชุดใหญ่ และอาจต้องซ้อมเดี่ยวหรือเล่นกับทีมสำรองไปพลางๆก่อน สถานการณ์แบบนี้มันสะท้อนถึงปัญหาใหญ่ของเชลซีในยุคนี้เลยครับ สโมสรที่เคยทุ่มเงินมหาศาลซื้อนักเตะมาร่วมทีม แต่ตอนนี้กลับมีแข้งส่วนเกินล้นมือ จนต้องใช้วิธีเด็ดขาดแบบนี้ เพื่อลดต้นทุนและรักษาบรรยากาศในห้องแต่งตัว มันทำให้เรานึกถึงคำถามว่าเชลซีจะจัดการกับนักเตะเหล่านี้ยังไงในช่วงตลาดหน้าหนาว หรือสเตอร์ลิงจะยอมลดตัวไปเล่นในลีกอื่นเพื่อโอกาสติดทีมชาติ และนี่คือประเด็นคำถามที่ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะครับ คุณคิดว่าสเตอร์ลิงควรยอมรับข้อเสนอจากซาอุหรืออเมริกาเพื่อชีวิตที่สบายกว่าไหม หรือเขาควรรอโอกาสกลับมาพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีก แล้วเชลซีทำถูกไหมที่แยกนักเตะแบบนี้ แชร์ความคิดเห็นของคุณมาด้วยนะครับ
มาลิค โฟฟาน่า ดาวรุ่งลียง ยืนยัน เชลซีและลิเวอร์พูลสนใจร่วมทีม มาลิค โฟฟาน่า ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีของโอลิมปิกลียง กลายเป็นที่จับตามองในวงการฟุตบอลยุโรป หลังจากที่ยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีและลิเวอร์พูลต่างแสดงความสนใจที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมรายนี้ เลือกที่จะอยู่กับลียงต่อ เพื่อพัฒนาฝีเท้าและพิสูจน์ตัวเองในลีกเอิง ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เชลซีและลิเวอร์พูลต่างมองหาปีกซ้ายคนใหม่เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้แนวรุก โดยชื่อของโฟฟาน่าถูกพูดถึงอย่างหนาหู ในฐานะเป้าหมายหลักของทั้งสองทีม ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว ทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการจบสกอร์ทำให้เขาเป็นที่ต้องการของหลายสโมสร อย่างไรก็ตาม เชลซีตัดสินใจคว้าตัวเจมี่ กิตเทนส์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และอเลฮันโดร กานาโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวรวมถึง เก้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ขณะที่ลิเวอร์พูลเลือกที่จะให้โอกาสริโอ เอ็งกูโนฮา ดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของพวกเขาได้ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ แทนการเซ็นสัญญากับตัวรุกใหม่ นอกจากเชลซีและลิเวอร์พูลแล้ว โฟฟาน่ายังได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำอย่างอาร์เซนอล นอตติงแฮมฟอเรสต์ เอเวอร์ตัน ฟูแล่ม บาเยิร์นมิวนิก นาโปลี และแอร์เบไลป์ซิก โดยลียงตั้งค่าตัวของดาวเตะรายนี้ไว้สูงถึง ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งสะท้อนถึงศักยภาพอันมหาศาลของเขา ในฤดูกาลที่แล้ว โฟฟาน่าทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ด้วยการยิง สิบเอ็ด ประตู และทำ หก แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ และในฤดูกาลใหม่นี้ เขายังคงรักษาฟอร์มร้อนแรงไว้ได้ ด้วยการมีส่วนร่วมกับ สอง ประตูจาก สาม เกมแรกในลีกเอิง เมื่อถูกสื่อเบลเยียมถามถึงข่าวลือการย้ายทีม โฟฟาน่าตอบอย่างชัดเจนว่า มีความสนใจจากทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลจริง แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรม ผมเคยคิดถึงเรื่องการย้ายทีม แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญกว่าคือการได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ และผมเชื่อว่าโอลิมปิกลียง คือสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาของผม คำตอบของโฟฟาน่าสะท้อนถึงความมุ่งมั่นและทัศนคติที่ยอดเยี่ยมของนักเตะดาวรุ่งที่ต้องการเวลาเพื่อขัดเกลาฝีเท้า แม้ว่าโอกาสในการย้ายไปเล่นให้สโมสรระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแชมป์สโมสรโลกจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจ แต่เขากลับเลือกที่จะมุ่งหน้าไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจในเส้นทางของตัวเอง ด้วยวัยเพียง ยี่สิบ ปี มาลิค โฟฟาน่ามีเวลาเหลือเฟือที่จะก้าวขึ้นสู่จุดสุดยอดของวงการฟุตบอล การตัดสินใจอยู่กับลียง อาจเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยให้เขาได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาทักษะให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ในอนาคตอันใกล้ ไม่น่าแปลกใจหากชื่อของเขาจะกลายเป็นที่ต้องการของสโมสรยักษ์ใหญ่อีกครั้ง เอาละ คุณคิดว่าโฟฟาน่าตัดสินใจถูกต้องหรือไม่ที่เลือกอยู่กับโอลิมปิกลียงต่อ หากโฟฟาน่าเหมาะสมกับสโมสรเชลซีหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและแชร์มุมมองของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง ดราม่าดีลนักเตะ บาเยิร์นมิวนิกยืมนิโคลัส แจ็กสันจากเชลซีท่ามกลางความวุ่นวาย แต่ประธานสโมสรยืนยัน ไม่มีทางเซ็นถาวรแน่นอน วันนี้เรามีเรื่องราวสุดดราม่ามาฝากจากดีลยืมตัวของนิโคลัส แจ็กสันกองหน้าทีมชาติเซเนกัลจากเชลซี ไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน ที่เกือบจะล้มไม่เป็นท่า แต่สุดท้ายก็สำเร็จ ท่ามกลางคำพูดเด็ดจากอูลี่เฮอร์เนส ประธานสโมสรเสือใต้ ที่ออกมายืนยันว่าไม่มีทางเซ็นถาวรเด็ดขาด เรื่องนี้มีเบื้องหลังอะไรบ้าง มาฟังกันให้ละเอียด แล้วคุณจะอึ้งกับความวุ่นวายเบื้องหลังดีลนี้ นิโคลัส แจ็กสัน ซึ่งย้ายมาจากบียาริอัลโดยค่าตัว สามสิบสอง ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด ล้านบาท เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวเลือกหลักของเชลซีอีกต่อไป ภายใต้การคุมทีมของกุนซือเอนโซ มาเรสกา แจ็กสันเขาลงเล่นให้สิงห์บลูไป สามสิบเจ็ด นัดในฤดูกาลที่แล้ว ยิงได้ สิบสาม ประตูในทุกรายการ ถือว่าไม่เลวสำหรับกองหน้ารายนี้ แต่ด้วยสไตล์การเล่นที่ยังดิบๆ และพลาดจังหวะสำคัญมากเกินไป และด้วยโอกาสที่น้อยลงทำให้เชลซีตัดสินใจปล่อยเขาแบบยิงตัว เพื่อเปิดทางให้ผู้เล่นใหม่ๆ และแล้วบาเยิร์นมิวนิกก็เข้ามาเดินเกมอย่างรวดเร็ว เสือใต้ต้องการกองหน้าสำรองมาช่วยแฮร์รี่เคนดาวยิงตัวหลัก และแจ็คสันก็ดูเหมาะสมกับสไตล์บุนเดสลีกาที่รวดเร็ว และเน้นเกมรุก แต่ดีลนี้ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดนะครับ มันเต็มไปด้วยดราม่าแบบละครน้ำเน่าเลยทีเดียว
หลังจากที่แจ็คสันได้รับไฟเขียวจากเชลซี ให้บินไปตรวจร่างกายที่มิวนิกทุกอย่างดูเหมือนจะจบดี แต่จู่ๆเชลซีก็ประกาศล้มดีลกระทันหัน สาเหตุนะครับ เพราะว่าเลียมดีแลบกองหน้าดาวรุ่งคนใหม่ที่เพิ่งซื้อมาได้รับบาดเจ็บหนัก แถมคริสโตเฟอร์ อึนกุนกู หัวหอกอีกคนก็ถูกขายขาดไปให้เอซีมิลานไปแล้วทำให้เชลซีขาดแคลนกองหน้าแบบฉุกเฉิน สิงห์บลูเลยเรียกแจ็คสันกลับด่วน แต่แจ็คสันไม่ยอมง่ายๆครับ เขาออกอาการไม่พอใจอย่างหนักกับต้นสังกัดที่เปลี่ยนใจกระทันหัน ขณะที่เอเย่นต์ของเขาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียแบบเดือดๆว่า ไม่บินกลับอังกฤษเด็ดขาด ดราม่านี้ทำให้แฟนบอลทั้งสองฝั่งลุ้นกัน สุดท้ายเชลซีก็ยอมปล่อยแจ็คสันให้บาเยิร์นมิวนิกแบบยืมตัวจนจบฤดูกาล และเชลซีตัดสินใจยกเลิกสัญญายืมตัวของมาร์กิวกับซันเดอร์แลนด์แทน ดีลนี้สำเร็จได้เพราะความมุ่งมั่นของนักเตะเอง ที่อยากพิสูจน์ตัวเองในลีกใหม่ มาดูในรายละเอียดสัญญากันบ้างครับ บาเยิร์นจ่ายค่าธรรมเนียมยืมตัว สิบสี่จุดสองห้า ล้านปอนด์หรือราว หกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท และมีออปชั่นซื้อขาดในราคา ห้าสิบหกจุดสอง ล้านปอนด์หรือราว สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท ถ้าแจ็คสันลงเล่นครบตามจำนวนนัดที่กำหนด แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อุลีเฮอร์เนส ประธานสโมสรบาเยิร์นวัย เจ็ดสิบสาม ปี ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังแบบไม่กักว่า เราไม่ได้จ่ายค่ายืมเต็มจำนวน สิบหกจุดห้า ล้านยูโรนะ เพราะนักเตะและเอเย่นช่วยกันจ่าย สาม ล้านยูโร หรือราว หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท ดังนั้นเราจึงจ่ายจริง ๆ แค่ สิบสามจุดห้า ล้านยูโร หรือราว ห้าร้อยสิบสาม ล้านบาท และที่เด็ดกว่านั้น เฮอร์เนสยืนยันชัดเจนว่า จะไม่มีการเซ็นสัญญาถาวรแน่นอน มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเขาลงเล่นครบ สี่สิบ นัด แต่เขาไม่มีทางทำได้หรอก เหตุผลก็เพราะว่าแจ็คสันต้องแย่งตำแหน่งกับแฮร์รี่เคนที่เป็นตัวหลักแบบไม่มีใครสั่นคลอนตำแหน่งเขาได้ทำให้โอกาสลงสนามของเขาน้อยมาก คำพูดนี้เหมือนเป็นการตอกย้ำว่าบาเยิร์นมองแจ็คสันเป็นแค่ตัวสำรองชั่วคราวเท่านั้น ตอนนี้แจ็คสันพร้อมแล้วที่จะประเดิมสนามให้บาเยิร์นในเกมบุนเดสลีกาที่จะเปิดบ้านต้อนรับฮัมเบิร์กในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ มันจะเป็นโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ตัวเอง แต่คำถามคือ เขาจะปรับตัวกับลีกเยอรมันได้ไหม และบาเยิร์นจะให้โอกาสเขามากแค่ไหน เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของตลาดนักเตะ ที่เต็มไปด้วยดราม่า การต่อรอง และการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ เชลซีปล่อยแจ็คสันไปเพื่อลดภาระ แต่เสี่ยงขาดกองหน้า บาเยิร์นได้ตัวสำรองราคาถูก แต่ไม่คิดเซ็นถาวร มันเป็น win-win หรือแค่ดีลชั่วคราวที่ไม่มีใครได้ประโยชน์จริง ๆ และเพื่อให้คลิปนี้สนุกยิ่งขึ้น เรามาตั้งประเด็นคำถามกันหน่อยนะครับ คุณคิดว่านิโคลัส แจ็คสันจะทำผลงานได้ดีที่บาเยิร์นจนทำให้เฮอร์เนสเปลี่ยนใจเซ็นถาวรไหม หรือเชลซีทำผิดพลาดที่ปล่อยเขาออกไป ร่วมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องเราด้วยครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลเด็ด ๆ แบบนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ